ว่า
ฝนจังสีตก
ขอบคุณครับ อ่ะไปจำอะไร
จำเพลงครูสอ
เฮ้เชื่อฮิ
น
ให้น้องบิง500ขอบคุณ
ป้าต่อยฝากมาป้าต่อยฝาก
ขอบคุณครับ
เล่นร้องเล่นเต้น
เชื่อฮิ
โชว์ไอ้บอลโคต้อยกัน
รถเบนซ์
ว่าไงเอ้าฝน
เงียบเงียบเงียบๆนะ
เทลงมาเทลงมาไอ้หน้าตู้
มันด่ากูอะ
ไอ้ตรงคอยเปียก
โอเค
ว่า
ไอ้เสื้อคอยเปียก
เสื้อคอยเปียก
ว่าไงอ่ะบิง10พวงบิง
มาเทลงมาเทลงมาไอ้หน้าตู้
บิง10พวง
ไอ้ตรงคอยเปียก
ไอ้หน้าตู้หงนี่เน้นหน้ากูมากเลย
ยังเสื้อคอยเปียก
เบนซ์10 BM
ไปลูกขอบคุณครับ
10น้องบิง10ขอบคุณครับอ่ะคนละ10มา
เต้นหน่อยดิลูก โอ้โห ลูกกูเนี่ยไม่เป็นงานเลย ไปลูก ไป เต้นกับพ่อ
จำเพลงครู
อ่ะครูสอน
ตอนเรียนอนุบาลที่
ไก่
ฮิฮิฮิ
เล่นร้องเล่นเต้น
ว่าไง
โยกแล้วเว้ยโยกแล้วเว้ย
ก้อยกา
ฝนซอยกันเอาฝน
เทลงมา
เทลงมาเทลงมาเฮ้ย
ไอ้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
เฮ้ย
เฮ้ย
ต้องคอยเปียก
เออ
เปียกต้องคอยเปียก
กูให้แดกม้าไปแล้วลูกกูอะ
ต้องคอยเปียก
เฮ้ยเฮ้ย
เทลงมาเทลงมาเทลงมา
เฮ้ย
ไอ้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้
มันเน้นมากเลยคำเนี้ย
ไอ้เสื้อคอยเปียก
เอาวะ
ลูกผมไม่ค่อยยิ้มกับใครครับ
ทำไมครับ
อีตอนได้กับแม่มันกูทะเลาะกัน
หน้าตายมากเลยลูก
เอ้ามึงเห็นบีเอ็มยิ้มมึงมาล่ะ
เอาฝน
เทลงมาเทลงมาเทลงมา
โย
ไอ้หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
ไอ้ต้องคอยเปียก
คอยเปียกคอยเปียก
เฮ้ย
ไอ้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ไป เฮ้
เทลงมา
เชื่อฮิไม่ตื่นแล้วไม่เขย่าขนาดนี้
ไอ้หน้าตู้
เฮ้ย
หงหน้าตู้หงหน้าตู้หง
มือมาแล้ว
ต้องคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกไอ้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก
ฮิฮิฮิ
ฮิเชื่อ
เออเออเชะฮิฮิไม่
ขอบคุณครับ
ครับ
วันนี้โรเบนซ์สามเพลงรวดเลย
โอเค
ขอบคุณครับอ่ะพักผ่อนเดี๋ยวพบกับนางเอกน้ำเพชรต่อ
เดี๋ยวตอบก่อนตอบก่อน ตอบก่อนเดี๋ยวเอาเก็บไว้ที่ก่อนอ่ะหนูพอแล้วลูกเพลงหยุดแล้วลูก
เก็บเวที
สวัสดีค่ะ
เพลงหยุดแล้วลูก
สวัสดีค่ะก่อน
อ่ะสวัสดีค่ะอ่ะสวัสดีค่ะไงสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน
หนูไปง่วงอะไรมาวะเนี่ย
ไม่ได้ว่าลูกไม่ได้ว่าไปลูกไป